สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมีนประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด ปีใหม่ฟ้าใหม่นะคะ เริ่มปีใหม่ละ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะ สามารถรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีมีน เดือนมกราหกแปด อ่า คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง มีเรื่องดีๆอะไรบ้าง เก้าดาบ เป็นคนขี้เครียดไหมคะ ขี้เครียด ขี้กังวล ขี้คิดมาก อะไรที่มันยังมาไม่ถึงตัวเนี่ยค่ะ ก็อย่าไปคิดซะจนคิด คิดแตะ คิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นโรคแพนิค เดี๋ยวจะไปศรีธัญญาเอานะคะ เดี๋ยวจะต้องไปพบจิตแพทย์เอา เออ อะไรที่มันยังมาไม่ถึงตัวเรา ก็ยังไม่ต้องคิด รอให้มันมาถึงก่อน แล้วค่อยแก้ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้อีกทีนึงนะ บางครั้งสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เป็น บางทีเราจินตนาการมากเกินไปอ่ะ คิดมากเกินไปเนี่ย อ่อนไหวมากเกินไปเนี่ย <laughs> มันก็เลยทำให้เราเป็นทุกข์นะ ถ้าเราอยากจะเป็นผู้ฟังมากๆ เราก็ต้องเป็นผู้ปล่อยวางให้ได้มากๆนะคะ ไม่งั้นฟังเยอะเกินเดี๋ยวจะเป็นโรคประสาท เพราะเอามาคิดหมดทุกเรื่อง ใครว่านิดก็คิด ใครว่าหน่อยก็คิดอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เอานะ อืม ต้องลดลดในเรื่องของความคิดในจิตใจนี่อ่อนไหวมากเลยเนาะ เป็นคนที่ใครว่ากระแทกหน่อยคุณก็เอามาคิดละ ใครว่านิดหน่อยคุณก็เอามาคิดละ เออ ถ้าอย่างนั้นแม่หมอก็แนะนำว่าหัด อ่า หัดเป็น introvert นะคะ คุณอาจจะรู้สึกชีวิตดีขึ้นนะ ไม่ต้องรับฟังอะไรมากเกินไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่จิตใจไม่ไม่นิ่งนะคะ ไม่แข็งแกร่ง เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวเนี่ย แนะนำว่า introvert บ้างก็ดี อ่ะ หกดาบ คุณมีเกณฑ์ เขาบอกว่า เขาบอกคุณว่าปัญหาบางอย่างอ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ถูกแก้ไขได้ในเวลานั้น หรือระยะเวลาสั้นๆ ไอ้ปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนี่ย มันเป็นปัญหาหกดาบ ที่จะต้องใช้ระยะเวลายาวนานในการแก้ไข อืม บางครั้งบางปัญหาคุณไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เมื่อเวลามันผ่านพ้นไปเนี่ย ปัญหามันก็จบของมันเองได้นะ บางปัญหานะ หลายๆปัญหาอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เออ ดังนั้นถ้าคุณเครียดไป ต่อให้คุณพยายามที่จะแก้มันเวลาเนี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะแก้ได้ เออ ก็สู้อย่าไปเครียดมันเลย กินให้อิ่ม นอนให้หลับ พรุ่งนี้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายก็ช่างหัวมันนะคะ เออ นะ อย่าไปวิตกวิตกขนาดนั้น หกดาบ บางทีในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายถิ่นฐานไปทางไกลนะ บางคนอาจจะตกงาน บางคนอาจจะโดนใส่ร้ายใส่ความ บางคนอาจจะกำลังทุกข์ระทมกับเรื่องของความรักที่มันไม่ชัดเจน เจอเจอรักสามเศร้า รู้ว่าโดนแทงข้างหลังอะไรเงี้ย เพื่อนสนิทแทงเครือญาติแทงข้างหลัง หรือ เอ่อ คู่ครองไปมีคนอื่น มันล้วนแล้วแต่สร้างความทุกข์ให้คุณเนาะ สิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นกิเลสของมนุษย์อะค่ะ ที่จะสร้างความทุกข์ให้คุณ แต่เขาบอกว่าเฮ้ยปัญหาเหล่านี้บางทีมันไม่ได้เกิดจากตัวคุณไง มันเกิดจากกิเลสของผู้อื่น แล้วมันกระทบถึงคุณ ดังนั้นคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปสนใจอะค่ะ เขาไม่รักคุณก็ปล่อยเขาไป เออ เขาเกลียดชังคุณกับเรื่องของเขา ปัญหาเขาไม่ใช่ปัญหาคุณนะคะ ต่อให้คุณ ถ้าให้คุณเขาบอกว่าต่อให้คุณคิดจะหนีปัญหาเหล่านี้ คุณไปที่อื่น คุณก็จะไปเจอเจอปัญหาเหล่านี้อีก หนีจากคนที่เขาไม่ชอบคุณ คุณคิดว่าไปอยู่สังคมอื่น ที่ทำงานอื่น ทุกคนเขาจะรักคุณหมดเหรอคะ มันเป็นไปไม่ได้ ไปอยู่ที่ไหนก็มีทั้งคนเกลียดและคนรักและคนเฉยๆ ดังนั้นบางครั้งอาจจะต้อง ปรับเปลี่ยนสภาวะจิตใจของคุณนะคะ ให้มันเข้มแข็งกว่านี้หน่อย นะ แล้วคุณถึงจะอยู่ได้ ไม่อย่างนั้นคุณจะกลายเป็น ผู้อ่อนแอ ผู้หนีปัญหา หนีปัญหาแล้วไปเจอปัญหาหนึ่ง แล้วก็หนีปัญหาหนึ่ง แล้วก็ไปเจอปัญหาหนึ่ง แล้วถามว่าชีวิตนี้คุณจะหนีปัญหาไปทั้งชีวิตเหรอคะ เฮ้ย มันไม่ใช่เนาะ เออ บางครั้งเราก็ต้องวาง นิ่งวางเฉยบ้าง นะ บางปัญหาถ้ามันแก้ไขไม่ได้ที่ตัวคุณ ก็ปล่อยมันนะคะ ให้ปัญหามันค่อยๆเสื่อมสลายไปเองไง ถ้าเจอคนที่ คู่ครองของคุณไปมีคนอื่น หรือคุณเพิ่งจะเจอเจอว่าคุณโดนหลอก ให้เป็นสามีน้อย เมียน้อย เมียเก็บอย่างเงี้ย แล้วถ้าคุณรู้สึกทุกข์มันไม่โอเค มันไม่ใช่ตัวคุณ คุณก็ออกมาค่ะ คุณเลือกที่จะเอามีชีวิตใหม่ของคุณได้นะ ไม่จำเป็นต้องทุกข์อยู่ตรงนั้น ไม่จำเป็นต้องทุกข์กับคนที่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะ ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่คุณเป็นผู้เลือกได้นะ อืม เก้าไม้เท้า ถ้าในที่ทำงานของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าอยู่แบบ อยู่แบบยังไง อยู่แบบไม่มีความสุขอะ อยู่แบบขาสั่น อยู่แบบฉันไม่รู้ว่าวันนี้ฉันจะโดนใครแทงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าวันนี้ฉันจะโดนใครทำอะไรบ้าง มันก็เลยทำให้คุณจะเป็นบ้าเอา เออใช่ไหมคะ เออ ดูมันจะเลวร้ายเนาะ ในที่ ในที่ที่คุณอยู่อะค่ะ กับสังคม สังคมรอบทิศ แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะสังคมของคุณที่เดียว คนอื่นๆ สังคมอื่นๆ เขาก็เจอแบบคุณนี่แหละค่ะ เออ แต่อย่างเงี้ย คุณจะ คุณจะปรับตัวคุณยังไงอะ ให้มันหยุดจุดนี้ได้อะคุณจะสร้างกำแพงของคุณยังไงให้ปกป้องจากสิ่งเหล่านี้ได้ กำแพงที่ดีที่สุดคือการแพงกำแพงแห่งความปล่อยวาง วางมันให้หมดค่ะ ใครไม่ชอบก็เรื่องของเธออ่าใครเกลียดฉันก็เรื่องของเธอใครอยากได้คนของคุณแล้วเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณก็ปล่อยเขาไปจบ <laughs> แค่นั้นแหละค่ะนะแล้วเริ่มชีวิตใหม่ของเราจะดีกว่านะคะ อย่าเป็นทุกข์เพราะคนที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ ฟังดูโอเคไหมอย่าเป็นทุกข์เพราะเขาเพราะเขาเหล่านั้นคุณเลือกที่จะมีความสุขได้ เอ่อลองไปทำอะไรที่มันเป็นโลกส่วนตัวของคุณดูบ้างอะค่ะไลฟ์สดใน TikTok ปลูกพืชปลูกผักท่องเที่ยวพักผ่อนเนี่ยหกดาบไปพักผ่อนอะไรบ้างอะค่ะเออไปล่องล่องเรือก็ยังไม่แนะนำนะคะน้ำมันก็ยังแรงอยู่ไปเที่ยวภูเขาอะไรอย่างเงี้ย ไปอะไรกิจกรรมที่คุณชอบแบบเพื่อความผ่อนคลายในตัวคุณนะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบคุณก็ปล่อยเขาไม่ชอบไปค่ะ เออคุณก็ไปเสนอหน้าให้เขาเห็นทุกวันนะให้เขาอกแตกตายเออแค่นั้นแหละไม่ต้องไปทำอะไรเลยเพราะเขาเกลียดคุณไม่ใช่เหรอเออห้าเหรียญอ่ะทีนี้มาเรื่องของเงินทองทำไมโอ้ยราศีมีนค่ะเดี๋ยวก่อนนะ มันหนักหน่วงจังเลยอ่ะโอ้เงินก็ถูกหลอกถูกโกงการเงินก็มีแต่รายจ่ายเงินก็มีแต่รายจ่ายรายรับก็ไม่มีรู้สึกเครียดไปหมดใช่ไหมคะ อ่ะ The Magician The Lover หนึ่งถ้วย มันต้องมีอะไรดีๆบ้างเลยวะเจ็ดดาว อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันเหมือนกับคุณเพิ่งจะค้นพบว่า คุณโดนแทงข้างหลังคุณโดนโกง คุณโดนคนที่คุณรักคุณไว้ใจโกง เออคุณก็คิดเสียว่า มันเป็นหนี้กรรมเก่าที่คุณไปทำกับเขาไว้อะ เขาก็แค่มาทวงคืนคุณ คุณก็แค่อภัยทานไปมันก็จบกรรมแล้วปะชาติหน้าก็ทางใครทางมันไม่ต้องอยู่ด้วยกันไม่ต้องมาเผชิญกรรมกันอีก แต่ทีนี้เขาบอกว่าอย่างน้อยในเดือนนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอรักใหม่นะคะ รักปุบปับ รักแบบไม่คาดคิดรักแบบไม่คาดฝันอาจจะเป็นรักจากการที่คุณโยกย้ายไปที่ใหม่รักจากการที่คุณไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้นะคะ อืมแปดดาบเอาอย่างไรคุณดีเดี๋ยวก่อนนะไพ่แต่ละใบ The Tower เออ มันเป็นดวงของใครเนี่ยทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ล่ะ อืม มีไพ่ดีๆไหมอ่ะ King of Cup ดูเหมือน ดูเหมือนคุณจะโดนโดนเหมือนโดนฟ้าผ่า กลางวันแสกๆยังไงอย่างนั้นเลยอะทำไมมีแต่เรื่องอุนมตรงนางเข้ามาหาคุณแบบชนิดที่ว่า คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดและคุณรับไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ อืมบางทีคุณอาจจะเพิ่งค้นพบความจริงกับสิ่งสิ่งเลวร้ายของผู้คนรอบทิศที่กระทำกับคุณ แต่แม่หมอมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นบททดสอบในชีวิตของคุณนะคะเพื่อให้คุณได้สั่งสมบารมีไหมเอ่อถ้าชีวิตแบบนี้แม่หมอมองว่าคุณกางฝ่ามือขึ้นมาทั้งสองข้างสิคะคุณมีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่กี่จุด นับไปค่ะ ยิ่งมียิ่งเยอะวิบากกรรมและบททดสอบก็ยิ่งเยอะแต่บททดสอบที่คุณเจอเจอมันไม่ได้ให้คุณเอาไว้ทุกข์ แต่ให้คุณเอาไว้วางค่ะ ให้คุณเข้าใจสัจธรรมชีวิต แล้วปล่อยวางเพื่อที่จะเพิ่มบารมีของคุณอีกขั้นหนึ่งนะ อืม บางคนอาจจะเจอเจอภัยพิบัติเนาะ เอ่อ อันนี้เรื่องของภัยธรรมชาติน่ะ ก็อย่างที่บอกว่าปีหกแปดภัยธรรมชาติยังจะมีอีกเยอะนะคะ คุณ คุณก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่มันจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดกับคุณคนเดียวไง มันเกิดกับสังคมมากมายนะ หลายๆคนที่เป็นแบบคุณ มี มีไพ่อะไรแนะนำไหมขอไพ่ชุดไหนแล้วกันนะ รู้สึกหนักเหลือเกิน เอ่อ เอาชุดไหนดีเอาชุดนี้ดีกว่า มีอะไรที่อยากจะแนะนำคุณบ้างไหมชะตาดูจะหนักหน่วงเนาะไพ่กรีดให้ไปอีก สับเอาก็ได้ อืม ดูไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ มีอะไรดีๆในชีวิตคุณบ้างไหมในเดือนนี้ ฟ้าใหม่ทันที อะไรคะสิ่งที่คุณเจอเจอมา เจ็ดถ้วย Nine of Wands นะคะ สี่ดาบ อืม หนึ่งถ้วยเนาะ The Hermit อ่ะ โอเค เห็นไหมอย่างที่แม่หมอบอกเลย สิ่งที่คุณเจอเจอมันเป็นวิบากกรรมที่คุณจะต้องเจอเจอ มันเป็นชะตากรรมที่คุณจะเจอเจออย่างหนีไม่พ้น มันเหมือนกับคุณอาจจะลงมา The Hermit ลงมาเพื่อสั่งสมบุญนะคะ เพื่อชดใช้กรรมทั้งปวง เพื่อให้หลุดจากกรรมทั้งปวง เพื่อที่คุณจะได้เพิ่มบารมีของคุณ แล้วแม่หมอก็เดือนว่าเดือนนี้คุณอาจจะทำสำเร็จ เดือนนี้คุณอาจจะค้นพบสัจธรรมของชีวิตหมายความว่า คุณจะเรียนรู้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดว่าที่สุดแล้วมันก็เป็นแค่ เป็นแค่สัจธรรม เป็นแค่อะไรที่เราจับต้องไม่ได้ ตั้งอยู่แล้วดับไปเนี่ย อยู่เพื่อจาก อยู่เพื่อจบ พบเพื่อจาก คุณอาจจะค้นพบสัจธรรมสิ่งเหล่านี้ เหมือนกับว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันมีมามันก็จับต้องไม่ได้ ที่สุดมันก็สูญสลายไป ที่สุดแล้วตัวเราก็คืออยู่กับบุญและกรรม คุณอาจจะค้นพบสิ่งเหล่านี้นะคะ และคุณอาจจะบรรลุได้ คือคุณอาจจะบรรลุโสดาบันได้ในเดือนนี้ค่ะ คือเขาเรียกว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด ถ้าคุณไม่ได้เจอเจอความทุกข์อะไรเลย บารมีคุณไม่เกิดค่ะ เพราะคุณจะไม่สามารถคิดได้อะ อือฮึนะ แต่เดือนนี้เขาก็บอกว่า นอกจากการที่คุณจะค้นพบสัจธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรียนรู้รู้ซึ้งจิตของคนน่ะ ว่าคนเรามันก็แค่นี้เนาะ มีแต่ความละโมบอ่ะ มีแต่ความไม่สิ้นสุด ชีวิตคนเรามันก็แค่นี้เนาะ เอ่อ เกิดมาเพื่อที่จะผจญภัย เพื่อที่จะทดสอบบ่วงกรรม แล้วก็สร้างบารมีของตนเองเท่านั้น อืม ในที่สุดพอคุณค้นพบเสร็จคุณจะหันมารักตัวเอง ในก่อนหน้านั้น ส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า The Lover น่ะคุณรักผู้อื่นมากจนเกินไปอ่ะ รักจนกลายเป็นคุณลืมลืมให้ค่าตัวเองลืมรักตัวเองมันก็เลยกลายเป็นปมที่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเองสั่งสมมาเรื่อยๆไง เออแต่ในที่สุดคุณก็จะค้นพบว่าเออ คุณควรจะเลือกที่จะไปพักผ่อน เลือกที่จะอยู่สงบสงบบ้างไม่ต้องไปข้องเกี่ยวอะไรกับใครไม่ต้องไปสนใจอะไรกับใครทั้งนั้นแล้วเลือกที่จะหันมารักตัวเองนะเขาบอกว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานไปถิ่นอื่นไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ใช่ผู้คนเหล่านี้ผู้คนที่ มีแต่ประสงค์ไม่ดีกับคุณนะคะมีแต่เรื่องราวที่มันแบบ ไม่มีใครจริงใจกับคุณเลย มีแต่คน ด่าคุณ เกลียดชังคุณ คิดไม่ดีกับคุณโกงคุณ หักหลังคุณ ด่าทอคุณ <laughs> มันมีอยู่แค่นี้ แต่การที่คุณได้ย้ายที่ใหม่นะแม่หมอมองว่าคุณจะได้ไปเจอเจอสังคมที่สงบสุข ได้ไปเจอเจอกับ ที่ที่คุณใฝ่ฝัน ชีวิตใหม่ที่คุณใฝ่ฝัน อ่าฮะ ชีวิตที่คุณอยู่แล้วคุณมีความสุข คุณได้ให้ค่ากับตัวคุณเองมากขึ้นคุณจะได้ไปเจอเจองานใหม่ที่ดีสังคมใหม่ที่ดี ธุรกิจใหม่ๆที่ดีที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆอะค่ะบางคนอาจจะเลือกที่จะปลีกวิเวกไปเลยก็ได้นะคะเพราะคุณค้นพบแล้วว่านั่นคือชีวิตของคุณเอาเป็นว่าในเดือนนี้วิบากกรรมที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันทำให้คุณได้รู้แจ้งเห็นจริง ในสัจธรรม ได้เข้าถึงหลักธรรมะแก่นธรรมะได้นะคะและคุณก็จะได้โยกย้ายไปอยู่ในที่ที่สงบสุขชีวิตนั้นมีความสุข ชีวิตนั้นปลอดภัยนะคะ ชีวิตนั้นอยู่แล้วคุณได้สร้างฝันของคุณเองหรือได้ทำอะไร ในสิ่งที่คุณวาดฝันได้นะคะด้วยความสุขสมหวังนี่บางคนอยากจะ อยากจะเข้าสู่ทางธรรมมันคือความหวังในชีวิตนี่คุณก็ได้เข้าสู่ทางธรรมนะมีเกณฑ์ได้บรรลุโสดาบันด้วย เอาเป็นว่า ในเดือนนี้นะสำหรับคนลัคนาราศีมีนไม่ว่าคุณจะเจอเจออะไรแม่หมอมองว่าในที่สุดคุณจะผ่านพ้นมันได้และคุณจะ อ่าคุณจะได้ค้นพบกับที่ใหม่ๆสถานที่ใหม่ๆคนใหม่ๆโดยเฉพาะได้ค้นพบจิตใจความต้องการของตัวคุณเองอย่างแท้จริงนะคะ นำไปสู่ความสงบสุขความที่มีชีวิตที่ผาสุกในชีวิตของคุณเองนะโอเคนะคะก็ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ